6xDuck Presents Jailbreak Pact แหกคุกเผด็จการ เดือนกันยายนปี 1988 ภายใต้การนำของนายพลอากุสโต ปิโนเช และในเรือนจำซานติโกที่มีเหล่านักโทษกว่า 2,000 คน มีบรรดานักโทษการเมือง 120 คน สมาชิกบางคนของเฟติพาทิโอติโก มานูเอล โรดริเกซ ถูกตัดสินโทษประหารชีวิต จากข้อหาต่อต้านโดยใช้อาวุธ กับกลุ่มกองกำลังของปิโนเช พวกเขาใช้เวลาหลายเดือนในการประท้วง ด้วยวิธีอดอาหาร เพื่อที่จะถูกขังแยกจากนักโทษคนอื่นๆ และถูกขังรวมในคุกเดียวกัน เพื่อวางแผนแหกคุก และเรื่องราวที่กล่าวมานี้ถูกอ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 11 กันยายน ปี 1988 ณ เรือนจำซานติโก ประเทศชิลี ผู้คุมนักโทษได้ขังนักโทษรวมกันไว้ที่เรือนจำ เพราะคิดว่าจะสามารถควบคุมนักโทษ ที่พวกเขาเรียกว่ากบฏที่เป็นนักโทษการเมืองได้ง่ายกว่า ในการติดคุกวันที่ 3 ตัวเอกของเรื่องอย่างวากาส และสหายได้วางแผนเพื่อหาวิธีแหกคุก หากไม่ทำเช่นนั้น พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าจะออกไปจากเรือนจำแห่งนี้ได้เมื่อไหร่ ทั้ง 3 คนก็เดินทางสำรวจพื้นที่ภายในเรือนจำ แต่แล้ววากาสกับราฟาเอลก็ขัดคอกัน เพราะต่างก็โทษกันเอง เรื่องการโจมตีปิโนเชไม่สำเร็จ จนทั้งคู่พลั้งมือชกต่อยกันเอง เพื่อนอีกคนก็ได้เข้ามาห้าม และพูดดึงสติไว้ เพราะแผนการในครั้งนี้จะขาดใครไปไม่ได้ ในวันที่ 5 ตำรวจก็ได้นำนักโทษก่อกบฏกลุ่มใหม่เข้ามายังเรือนจำ โดยมีตัวละครสำคัญปรากฏขึ้นคือออสการ์ลีลา ต่อมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องทำงานของอัยการอันเดส ผู้หญิงคนนี้เป็นทนายให้กับนักโทษ เธอมีนัดกับพันเอกจอเครา ซึ่งเธอมาพร้อมกับหลวงพ่อเจอราร์ดโฟเวตจากสมาคมพระ หลวงพ่อมาตรวจความเป็นอยู่ของนักโทษในคุกโดยเฉพาะนักโทษใหม่ที่เพิ่งมาถึงก็คือออสการ์ลีลา เพราะมีรายงานว่าพวกเขาถูกทรมาน แต่อัยการอันเดสไม่อนุญาตให้เข้าไปตรวจ ผู้หญิงคนดังกล่าวจึงขู่อัยการว่าให้ระวังตัวเอาไว้ เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะถึงตาตัวเองเมื่อไหร่ แต่ทว่าอัยการไม่ได้เกรงกลัวเธอยังตอบกลับไปว่าถ้านำเรื่องอาชญากรพวกนี้ไปคุยกับชาลีของหน่วย CNI ยังไงเธอก็สู้ไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะเหมือนกับว่าเธอต้องเผชิญกับอำนาจมืดที่ต่อสู้ได้ยาก วันที่ 11 ออสการ์ลีลาถูกเรียกตัวให้ไปสอบสวน เรื่องของคดีเกี่ยวกับความมั่นคง และเรื่องการตายของยาม2คน แต่ออสการ์ลีลาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด เขาอาจถูกตัดสินประหารชีวิต และยิ่งในตอนนี้ปิโนเชให้อำนาจสูงสุดกับอัยการอันเดส เขาก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกโทษประหาร ออสการ์ลีลาเลยร้องขอให้ทนาย ช่วยให้เขารอดพ้นจากคดีทั้งหมด ภาพตัดมาที่ห้องพักของทีมแหกคุก วากาเจาะรูเพดานไปช่องสี่เหลี่ยมจนช่องสี่เหลี่ยมนั้นหลุดออกมาได้ในที่สุดเขาจึงต้องรีบเก็บซากทั้งหมดและหาวิธีปิดเพดานเพื่อไม่ให้ถูกจับได้เขาใช้หนังสือพิมพ์ขยำผสมกับน้ำและหาไข่มาเพื่อผสมปิดเพดานเมื่อเขาปีนไปดูช่องที่เจาะนั้นก็พบว่าเป็นเพดานที่มีช่องทางยาวสามารถวางแผนหลบหนีได้ในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจตาห้องพักเหล่านักโทษพวกเขาต้องกำจัดร่องรอยทุกอย่างให้แนบเนียนที่สุดและลาโลผู้มีหน้าที่ร้องเพลงส่งสัญญาณก็ได้ร้องเพลงโซลีโลเวียเพื่อส่งสัญญาณบอกว่าผู้คุมได้เดินทางมาตรวจแล้วเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกว่าวากาจะจัดการกับเพดานนั้นได้ทันหรือไม่แต่แล้วด้วยความโชคดีเมื่อผู้คุมเข้ามาตรวจกลับไม่พบหลักฐานอะไรพวกเขารอดตัวไปได้อย่างหวุดหวิด วันที่ 34 ลีนาเบซาภรรยาของลาฟาเอลเจมิเนสเธอมาเยี่ยมและบอกกับลาฟาเอลว่าจะย้ายไปอยู่คูริโกกับลูกๆอย่างถาวร ต่อมาผู้คุมนักโทษมาจับตัวบันทเมสหรือบิโกเตไปโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากบิโกเตถูกปล่อยตัวก็พบว่าผู้คุมนำตัวเขาไปทรมานใบหน้าของเขามีรอยแดงจากการถูกตบและถูกบีบคออย่างแรง ภาพตัดมาที่วากากับสหายกำลังทำบล็อกอยู่บนเพดานเพื่อหาทางหลบหนีหลังจากนั้นพวกเขาก็ลงมือทุบกำแพงลำเลียงวัสดุและขุดเจาะผนังกันอย่างมุ่งมั่น วันที่ 83 ผลการเลือกตั้งออกมาอย่างเป็นทางการนายพลออกุสโต ปิโนเชได้รับชนะการเลือกตั้งเหล่านักโทษก็ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกฟาสซิสต์จัดฉากการเลือกตั้งขึ้นซึ่งผลการเลือกตั้งมีผลต่อนักโทษกบฏเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาอาจต้องอยู่ในคุกไปอีกนานอย่างไม่มีกำหนดพวกเขาจึงต้องวางแผนและหนีออกไปให้เร็วที่สุด วันที่ 86 นักโทษที่วางแผนแหกคุกประชุมกันเพื่อวางแผนและสำรวจช่องอุโมงค์ทุกคนจะช่วยกันขุดอุโมงค์และผลัดเวรกันไปขุดแล้วซ่อนดินเอาไว้ที่ทางเดินและต้องขุดให้ได้100 กิโลต่อวันพวกเขาต้องทำให้ห้องขังเชื่อมต่อกันเพื่อป้องกันการถูกจับได้ถึงจะเหนื่อยแต่ทุกคนต้องช่วยกันต้องทำให้ดูเป็นปกติ พวกเขาต้องกินให้พอเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอย่าเปลี่ยนตารางเวลาสิ่งที่ต้องทำห้ามไปสายถ้ามีประชุมหรือธุระต้องรับผิดชอบเพื่อให้แผนการนี้แนบเนียนที่สุดนั่นเอง วันที่ 205 ตำรวจเข้ามารื้อข้าวของและตรวจตาห้องขังนักโทษอีกครั้งในขณะนั้นนิโคไลกับลาโลกำลังขุดเพดานกันอยู่เป็นช่วงที่ชุลมุนและวุ่นวายมากเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วกลุ่มราฟาเอลจึงเข้าปะทะและขัดขืนตำรวจอย่างดุเดือดเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้นักโทษกลุ่มนี้จึงถูกลงโทษด้วยการให้เปลืองผ้าเหลือเพียงกางเกงชิ้นน้อยชิ้นเดียวและให้นั่งอยู่กลางแดดเหล่านักโทษต่างร้องเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมืองและการถูกกดขี่ก้องกังวานทั่วเรือนจำเพื่อเป็นการยืนหยัดในอุดมการณ์ของกลุ่มตน ในขณะเดียวกันนั้นลาฟาเอลก็ถูกขังเดี่ยวและถูกทรมานอัยการอันเดสมาพบลาฟาเอลที่ห้องขังและได้ตอกย้ำเรื่องอุดมการณ์ของลาฟาเอลที่อาจจะต้องพ่ายแพ้แต่ลาฟาเอลกลับตอบกลับไปว่าเคยคิดไว้ว่าต้องมาเลียเท้าประจบคนเพื่อมาเฝ้าดูคนแบบเขา วันที่ 217 พอลีนาพยายามหาบุคคลภายนอกที่สามารถช่วยเหลือนักโทษการเมืองเหล่านี้ได้แต่ทว่ายังไม่มีใครยอมเพราะมองว่าเป็นพวกที่ทำให้เรื่องบานปลายบุคคลภายนอกนั้นมองว่าประเทศกำลังจะได้รับประชาธิปไตยการแหกคุกอาจทำให้เรื่องแย่ลงได้แต่พอลีนามองว่าการแหกคุกในช่วงเผด็จการถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วและในที่สุดพอลีนาสามารถหาคนมาช่วยพวกเขาได้และได้ประชุมกันเพื่อวางแผนการช่วยเหลือ วันที่ 392 ซาเวียหมดสติในอุโมงค์ทำให้รู้ว่าอากาศที่ปลายอุโมงค์มีไม่เพียงพอเมื่อทนายมาเยี่ยมราฟาเอลและได้นำของบางสิ่งมาให้ด้วยซึ่งเป็นสิ่งของชิ้นสำคัญที่จะทำให้มีชีวิตรอดจากการขุดอุโมงค์นั่นคือพลาสติกที่ใช้ดูดอากาศเข้าไปในอุโมงค์ราฟาเอลไปขอมอเตอร์กับสหายซันกาโดและบอกว่ามอเตอร์นี้จะช่วยให้ออกจากคุกสู่อิสรภาพได้เหล่านักโทษต่างช่วยกันนำพลาสติกม้วนใหญ่เป่าลมให้มีอากาศในอุโมงค์และทำการต่อไฟจนในที่สุดอุโมงค์ก็มีไฟส่องสว่างได้สำเร็จพวกเขาเจาะรูถึงพื้นข้างนอกคุกได้แล้วและทำสัญลักษณ์รอยหมึกสีแดงไว้เพื่อให้คนที่ช่วยเหลือเห็นสัญญาณดังกล่าว ในวันที่ 559 ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นขณะนั้นยังมีนักโทษขุดอุโมงค์อยู่แต่ทุกคนก็ออกมาได้ทันและรอดตายกันอย่างหวุดหวิดพวกเขาต้องวางแผนกันใหม่เพราะอุโมงค์อาจจะพังแบบเดิมอีกและตำรวจอาจเห็นร่องรอยอุโมงค์ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกจับได้เมื่อเป้าหมายใกล้สำเร็จเหล่านักโทษก็ได้พบปะกับครอบครัวของตนเพื่อเป็นการบอกลาทุกคนกอดลากันอย่างกับว่าอาจจะไม่เจอกันอีกแล้ว และแล้ววันสำคัญของพวกเขาก็มาถึง นั่นคือวันที่ 29 มกราคม ปี 1990 เป็นวันที่ 567 ทุกคนเริ่มทำตามแผนการแหกคุกกำลังเริ่มต้นขึ้นเหล่านักโทษเริ่มทยอยไปทีละคนตามลำดับรายชื่อที่ได้ตกลงกันไว้และทุกคนก็กอดบอกลากันเพราะการหลบหนีในครั้งนี้ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าทุกคนจะปลอดภัยหรือไม่พวกเขาเริ่มลอดไปในอุโมงค์ตามรายชื่อแต่ทว่าบิโกเตเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกตินี้และถามหาราฟาเอลแต่อมิลิโอได้เข้ามาขวางและถ่วงเวลาเอาไว้เมื่อบิโกเตเข้าไปในห้องกลับพบว่าออสการ์ลีน่ากำลังเตรียมมุดเข้าไปในอุโมงค์บิโกเตทรยศสหายนักโทษด้วยกันเพราะเขาจะไปฟ้องตำรวจว่ามีการหลบหนีเกิดขึ้นออสการ์ลีน่าถูกบิโกเตแทงที่ไหล่และหนีไปเพื่อจะไปฟ้องตำรวจทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยและลัดเลาะแม่น้ำเพื่อไปขึ้นรถบัสแต่ทว่าออสการ์ลีน่าหลบหนีออกมาไม่ทันเพราะเขานั้นได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ในวันที่ 29 มกราคมนักโทษการเมือง 40 กว่าคนหนีออกจากคุกซานติโก และรู้จักในชื่อโอเปราซิยอนเอซิโต บางคนข้ามชายแดนแล้วอยู่ที่ต่างประเทศ บางคนถูกละโทษ โดยประธานาธิบดีพาริซิโอไอวิน รัฐบาลประชาธิปไตยที่เข้ามาแทนเผด็จการ ซึ่งนำโดยนายพลปิโนเชมานานกว่า 17 ปี ถือว่าเป็นการแหกคุกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศชิลี เอาเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Jailbreak Pact แหกคุกเผด็จการ หนังเรื่องนี้แม้จะไม่ได้ตื่นเต้นชวนระทึกกับตอนหลบหนีออกจากคุกมาเท่าไหร่นัก แต่หลังเรื่องนี้กลับโดดเด่นเรื่องแนวคิด และการวางแผนของนักโทษกลุ่มนี้ สะท้อนให้เห็นว่านักโทษการเมืองกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ฉลาดเฉียบแหลมเอามากๆเพราะสามารถวางแผนขุดเจาะอุโมงค์ออกมาได้อย่างแนบเนียน พวกเขายังคงมีความหวังกับชีวิตใหม่ของพวกเขาที่รออยู่ข้างหน้า พวกเขาหวังว่าประชาธิปไตยจะสามารถเอาชนะเผด็จการได้ พวกเขาจึงทุ่มเทความพยายาม ความอดทน และความสามัคคี จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถหลุดพ้นออกจากคุกแห่งนี้ และได้รับอิสรภาพนั่นเอง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง6xDuck ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ